สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะสบายดีสบายดีเอา <laughs> ขี่คุยแล้วไปญี่ปุ่นเหยียบดินเนาะสาวสุขเหยียบดินเหยียบจะสีแล้วเนี่ยเหยียบจะสีแล้วฮะก็ถ่ายคลิปทุกคนป้าผุดเตาตากมาไกลลายมาเตาเบาน้อยเอาแปลงวันหน่วยหนึ่ง
มาแนวกินข้าวฮะ
เหยียบดินเนาะเบิ้งเสียให้เบิ้งเหยียบสีแดงเลยทุกคนเลยเหยียบดินพี่น้อง <laughs> ใส่อันนี้ยังอยู่ใหญ่กดใส่ออกก่อนขาวคนเลยเอาออกออกเหมือนนี้ลงมือเหยียบเองพี่น้องว่าได้แปลงเตา
เหยียบเองเหยียบจะได้
<laughs> แต่แต่ไม่ใช่ปรุงเหยียบแต่เสา <laughs> มาสอยแล้วไม่ใช่ปรุงซื้อกล่องให้ไม่ใช่ปรุงหนังซะเหยียบดินป้าไหวสาวพ้นตีเนาะสาวพ้นเห็ดกินอยู่ทั้งเหือนพี่น้องเลยเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งเหยียบดินก่อนตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เด้
บ่เห็นเห็นดินเห็นโดน
เอาจะให้มันเห็นติ <laughs> มีปุ่งก็เห็นซับไม่ใช่รู้วัน <laughs> เหยียบบ่เป็นเหยียบทวิตมันตีตีนนะพี่น้องเลยถ้าเหยียบบ่เป็นมันต้องใส่ความชำนาญ <laughs> เห็ดมาแต่หึงเลย
ขนาดพาหัวนั่น
มันเร็วมันเป็นยัง
ใส่น้ำลายผมมีดินเก่านี่นะ
ออกกำลังกายยามเช้าพี่น้องหน่วยจักบาทก่อนสองพันมันถือกันเลยวะ
เดี๋ยวนี้เงินบาทมันขึ้นตะกี้ห้าพันได้เก้าบาทห้าบาทค่ะแม่นบ่ซ้ำยี่สิบบาทเท่ากับ
สาดนะเฮ้ยเอามาซะเหยียบเป็นเมื่อยเป็นเมื่อยพี่น้องเลยสาวคนอยากหาย <laughs> หมออยู่เพื่อน
ตะกี้หันเงินบาทห้าบาทเท่ากับเท่าไหร่วะ
เมื่อย
บาทนี่ก็เท่ากับสามพัน
เออเว้าซาวบาทเงินไทยเงินเราได้อยู่สองพันห้า
หาพัน
ได้ห้าพัน
ในหาพัน
ได้ห้าพันเนาะ
ยี่สิบบาทก็เลยหาพัน
เดี๋ยวนี้มันได้หกพันไป
มือจะหาจับอันยับออกจากกล่องตะกี้หาหกพันต่อตะกี้
ตะกี้ห้าพันเดี๋ยวนี้มันหกพันเงินมันขึ้น
ตะกี้ห้าพันเดี๋ยวนี้เงินบาทขึ้นได้ฮอดหกเจ็ดพันพู้นบ่จักห้าพันมันแต่คราวใดคราวไหลพู้นใดซ้ำ
โอ้มีนะเงินบาทมันขึ้น มันเนี้ยพี่น้องเอาตีนจุ่มน้ำ อย่าลบปากแตกเนาะ ใครบ่เคยเหยียบ
สองพันก็ตกอยู่หกเจ็ดบาทเจ้าจะหน่วยนึง เอาถุงสิบบาท
เมื่อย
ใช่บ่เห็นมีแดดบังอันนั้นหัวเรือนใหญ่ขุมใหญ่นี่ ใหญ่นกแล้วก็ได้เอา
มันบ่ทันได้บีบ
แดดก็ได้ ยามหนาวเพิ่นก็เบียนไปแต่ว่าแดดก็ได้
พ่อแม่ พ่อเนาะ
เฮ็ดจั่งใดว่าซ้ำจอดสิไปจอดอยู่ไสอันนี้นี่ นั่งเซยอยู่บัดนี้เฮ็ดจั่งใดก็สิได้ตี
จอดยังไง
นี่เด้อันนี้มันออกนี่
เอาดิโอ้เข้าไปเลยนะ ป้าตีจนห้องตีนออก มึงเนี่ยจะตีบ่ตีพี่น้องเอ้ย เล็กมาจนออกจากกันนี่ <laughs> ป้าจะเห็ดบ่เห็ดพี่น้องเอ้ยผู้นั้นตีจนนั้นออกจากกัน <laughs>
ปานนี้ยังทุกข์อยู่
ปานปานนั้นเศรษฐกิจยังบ่พอเพียง
ปานนั้นขาน้อยยังทุกข์อยู่
เศรษฐกิจพอเพียงบางทีก็บ่เพียงพอ
มีดก็จ้อยหลายเล่มเลย ร้อยกว่าเล่มนะ
แปลงเตาสู้กับกินมีดน้ำเนาะเบิดไปเป็นตะไรอันเด้อ ฟังแต่ว่าเห็ดมาแต่ยังน้อยคุณพี่น้องเลย
เฮ็ดแต่ยังน้อยจนเฒ่าปานนั้นยังทุกข์อยู่
ถือกัน โอ้ยโอ้ยได้ถือกล่องพี่น้อง เอา
อืม
เออ แนวนั้นตัวมีกว่าสีนั่งเบิ่งซื่อๆ
ถือกล้องยันถือมันด่า
สิวิ่งขี้ดินดาเสียพยาดาน คันเอาเขากองพี่น้อง
แม่กับลูกสิเล่นปูปลา
ยิงขี้ดินก่อน ยิงขี้ดินดาพี่น้อง เดี๋ยวกัน
เออ
เขียนว่ามันอะไร เพราะมันยังรู้เสียเบะออกไปเลย ยังใช่ว่าเสียมันออกอยู่เลยแม่คือจังอันนั้นก็มี มันยังรู้เอาไปออกอยู่พี่น้อง มันเลยจูงน้ำดาวซ้ำ สุขาอย่าดินมาเลยเอาไปออกซอยมันยังรู้
เออเออจะไปนี่ละ ขึ้นปุ๊บได้บ่ได้
คือจังลงตะโกกับพันไปไหนเลย เนาะ
มันผิดจังไดกินดี กินเห็ดอะที่
โอ้ยเอากาบเอากาบ
เยอะแบบเยอะมัน
ฮะ
กินมันเดียว
เออ
แม่เจ้าก็บังกล้องอื้อหืออยู่
ไม่ไม่คุยไม่กับมันย่อขึ้น เพราะฉะนั้นมาเคยดินโทรศัพท์เนาะ
อย่างผู้สาวเก่าเห็น
ไม่ใช่ปรุงหันดินอยู่เนาะ
อย่างผู้สาวเก่าเห็นแล้วที่บุ
มีปรุงฟังเพลงก็ยังมาเป็นฟังเพลงใน YouTube ยังมาเป็นพี่เนาะ ให้เขาเปิดให้ มือนั้นแล้วลุกมาแต่นะแล้วลุกมาแต่สาวๆพี่น้องแล้วนอนบ่รับแล้วเปิดเพลงแต่แต่เที่ยงคืน แล้วเปิดเพลงแต่เที่ยงคืนซุกว่าอันไพ่เห็ดยังหย่องหย่องอยู่แถมไม่ปรุงเปิดเพลง
เบิ่งโทรศัพท์จะได้โดยเอ้ยมือกล้องแล้วนี่
มือกลองได้เด้อ มีปรุงแล้วฟังเพลงแต่เที่ยงคืนผู้แล้วนอนมารับ แล้วเปิดเพลง แล้วฟังเพลงใน YouTube เดี๋ยวหัว สีแดงแล้วพี่น้อง ยังน้อยหนึ่ง แล้วมันเหนียวเถอะละบัดนี้
อืมดินดากมันก็เหนียวเลยเฮ้ย
นี่กดมันเรียวจ้ะ
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องแม่กับลูก
โอ้ย บืนปากแตกแล้วนี่
ลำบากแล้วพี่น้องเอ้ยเหยียบดินก็ได้
อย่างเสียงในการลม
อืม
ใส่กันกระแทก
ติดตามสาวสุขนอนน้อยหลายๆแน่ เพราะได้เพิ่น
เบาสื่ออะไรยังบ่ถือเบาสื่อ
มี
YouTube ยังบ่ถือ
มีเงินซื้อแนวปั้นแนวแป้นเพิ่น
พญานาคอยากได้อันนั้นยังกะโฮกยังกะโฮกปั่นดิน จังบ่ได้เหยียบพี่น้อง
โอ้โหดิน
ไปสนับสนุนก็บอกว่า เลยแม่
มันแพงบ่มีเงินซื้อ
ไปละ
แนวหมูดินมันแพง มันบ่มีเงินซื้อ เอาคนละครึ่ง โอ้ยติดมือไอ้มันลงตึงนี่ มือตลาด แล้วเลยพี่น้อง เขากองเรียบร้อยแล้ว พร้อมตี พร้อมผลิต บู มือเกาะมากันนะคือมืออาชีพ
เอาเอามาบอกพี่น้องแล้วแล้ว
แล้วแล้วพี่น้อง กินดาบติดมือ มาถามสาวพลก็เนาะว่าสาวพลเฮ็ดหยังกิน
ต้องมาถามกูดู
สาวพลจะเฮ็ดหยังกิน
ต้มเป็ด
สาวพลต้มเป็ดพี่น้อง คั่วเป็ดเองเนาะ
มาดูคน คนบัวลาย
คนบัวบ่ป้าโธ่
กูจนดอกนางใหม่ จนดอกนางมาลกใหม่
เอาสบายดีก่อนก่อน สบายดีก่อน
สบายดี
สาวพลมาเฮ็ดกินเนาะ
อุ้ยยังไข่
แม่ยายหนูมาแต่เอาเบะ ฮะ เออเออ แม่ยายหนูมาแต่เอาเบะพี่น้อง
จนดอกนางมาลกเอาใหม่ คนว่ามันหลาย
ปลาโถ
หลาย
หมอคดเลยเหรอ สาวพลเฮ็ดกินเสาเนาะสุกเหยียบดินแล้วแล้วก็มีปุ่ง
เบิ่งดูทำไม
นี่มันผุดเหรอ พี่น้อง
กันแกเป็นแนวว่า น้องก่อยน่ะน้อยเป็นโรคไวว่านี่ตอนแรกเขาโทษ
บรรยากาศที่ไพ่เขาก็ยังเหมือนเดิมเนาะพอยี่ร้านอันนั้นพันกกตะกบออกมันบางมันบางออกแน่ พันกกตะกบให้แบะกินมื้อเช้านี่
ไปกอง
อันนั้นมันทำบ่ <laughs> ขี้ไพ่เกรดพรีเมียม <laughs> ทาสีดำ <laughs> แจ๋ว เปื่อยแล้วพี่น้อง ทำการตักใส่ถ้วย <laughs> ใส่เสียลงไปกิน ปลาทั่วหอมหอม หอมต้มเป็ดชาวพล ชาวพลชาวพลไปเจ้ามือมานี่ลืมยังโอ้ยชาวพลลืมใส่ผักหอมบ่
อันนี้กูลืม ลืม
<laughs> ซอยผักหอมใบผลพระว่าลืมใส่สร้างว่า
เอาหิวข้าว
หิวข้าวแห้งชาวพลหิวข้าวแห้ง เสียงหัวแม่ปุ่ง
อยู่ในตารางกัน
<laughs> เขาบอกอะไรกัน
ไม่หู
ป้าหอมดิ หอมป่ะพี่น้อง <laughs> เอาเลยเด้อวันนี้
มาเด้อใครสิกินมาเด้อมาเด้อ
กินตบเป็ดเด้อพี่น้อง
มาเด้อกินตกไปนำกัน
ป้าทุ สาวพลเป็นเจ้ามือมันนี่แซ่บอีพี่น้อง <laughs> ท่านได้กินท่านได้กิน
ยังยัง ยังยังบ่ทันได้กิน ใจเย็น
ป้าทุ
อ่า
ว้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ร้อนค่ะร้อน
ร้อนร้อน สิบ่ได้กินน้ำเลยสิ
เออ
เอาบ่ตับว่าสิเอา
เออเอาเลยเฮ้ย ฉันชอบตับค่ะ
แบ่งครึ่งก็โกกีเลย
เออ
โกกีเรามากินตับ
แบ่งตับ <laughs>
ไปย่อๆไป
เดี๋ยวละพี่น้อง สิย่อลงไปกินอยู่หลุมเนาะเดี๋ยวละพี่น้องนี่ต้มเป็ด เอิ้นเพื่อนพี่น้องกินข้าวเนาะ
กินข้าวเด้อพี่น้องต้มเป็ดแต่เช้า มีแนวกินต้มเป็ดกิน
มือกล่อง <laughs> มือกล่อง มือกล่องกินข้าวแล้วพี่น้อง มาเลยพี่น้องเด้อกินต้มเป็ด สาวพลเป็นคนต้มมือ
ไม่บอกกับจะไว้ว่าใหญ่ทิปบอก ทิปกับบอกขาย
มันสิบ่เห็นเนาะมันมีหมองต่างกล่อง
มันสื่อร้านมันไรครับ จักแล้วเขาสื่อแล้วร้านมัน
บ่มีคนจับกล่องไข่ซุกเนาะสิถือกล่อง
เดี๋ยวก็บอกว่ามันชื่อ สี่หมื่นมัน
กินข้าวพิงแดด ไม่เดาเดี๋ยวมันจะเหลือมแห้งใช่ปะ
หาหมื่นเจ้าก็ว่าไปดู อือฮึเนาะกูบอกเห็นบอกอืมทามมัน
ทำเอง
ช่วงเหมือนมันก็บ่ มันสิช่วงตอนนั้น
แซ่บพี่น้องต้มเป็ดสาวเพิ่นเหมือน บ่แม่นเนาะเป็ดแม่ยายปุ่งแต่ว่าสาวเพิ่นต้ม
มีแนวกินขาเป็ดกินไหมพี่น้องเอ้ย
<laughs>
กินหยังกินตะไคร้
เมื่อคืนจะทอดไข่กินบ่
ไข่ก็หาหน่วยสี่หน่วยหาพัน
สี่หน่วยหาพันเนาะมันขึ้นตะกี้ก็หน่วยละพัน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อยากอีเรือไปล่ะ
กินข้าวปะว่าง
ขาเป็ด มีแนวกินขาเป็ดกิน
ไม่อีหยังอ่ะขับปลูก
ถ้าปูถ้าปูอารมณ์บ่ได้หัวจะเทื่อโตแตกโตบ่แตกเด้
อืม
มันจะบ้านเราจะเป็นมันนะ
บ้านน่ะก็ค้างหนักไป
ครั้งไปคืนหนึ่งเนาะ
อืม
พวกพี่น้องเอาเตาออกตากแดดไปก็ได้เหมือน คันฝนตกนี่ป้าทุ
อันแต่แต่มือเราเสียเนาะบ่ได้หัวกระทะปั้นแม่ มาเบิ่งกระโตโตบ้านปากมันน้ำไม่เท่าน้อยน้ำโป้มไม่เท่าน้อยได้มาใส่
อยู่ไหนก็มี
มันก็แตก
เตาลายเด้อ
มาเร็วมาเร็วข่าวเร็ว
เบิดในตัวอยากได้แต่บางสินะ
<laughs> แบกบางจีนน้ำลังกัน
บ่ช่วยยายยังบ่
ทุกคนสุกได้เหยียบดินกับแม่ใหญ่ปุ่งแล้วเนาะมื้อเช้านี้ข้าวสุกกินข้าวเช้ากับต้มเป็ดกินแล้วล่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะ ก็ขอบคุณขอบใจทุกคนเนาะที่มาจากช่องบ่าวน้อยที่มาติดตาม ที่มาติดตามเป็นกำลังใจให้สุกหั้นนะ ตอนนี้ผู้ติดตามสุกก็ขึ้นฮอดสี่ร้อยปลายแล้วมั้ง ตอนนี้ก็สี่ร้อยปลาย บ่ได้ลงคลิปสองมื้อเลยทุกคน คิดฮอดกันอยู่บ่ <laughs> แต่ก็ขอบใจบ่าวน้อยเนาะที่ฝากช่องให้สุกเนาะ เอฟ ซี เอฟ ซี บ่าวน้อยก็มาจากช่องเราก็ได้เนาะ มาติดตามช่องสุกก็หลายคนเนาะ จนผู้ติดตามสุกได้เพิ่มขึ้นเนาะ ก็ขอบใจบ่าวน้อยเนาะ ก็คิดว่าจักมื้อสุกสิได้ไปเฮ็ดคลิปกับบ่าวน้อยเนาะ ในช่องสุกก็บ่ทันได้เฮ็ดคลิปกับบ่าวน้อยจักเทื่อทุกคน ก็หวังว่าจักมื้อสิได้ไปดินนำบ่าวน้อยเนาะ แล้วก็เฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะทุกคน ขอบคุณขอบใจเด้อที่มาติดตามเนาะ พ้อกันคลิปหน้าทุกคน จักมื้อสุกต้องได้ไปเฮ็ดคลิปกับบ่าวน้อยเนาะ สิไปดิน สิชวนบ่าวน้อยไปอันไปสวนหมากแตงอยู่อิหยังเกาะ เนาะ เพิ่นก็เว้าอยู่ คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย